สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 เกมที่ 25 ประจำวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ระยองเปิดบ้านเฉือนเอาชนะราชประชา 1-0 อยุธยาเสมอลำปาง 1-1 ขอนแก่น FC เสมอกับเมืองกาญยูไนเต็ดไป 2-2 แล้วก็สุโขทัยวันนี้แพ้คาบ้านให้กับแพร่ยูไนเต็ดไป 0-3 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับ 1 เป็นตราดครับ เก็บไป 55 คะแนน อันดับ 2 ลำพูนวอริเออร์มี 50 อันดับ 3 สุโขทัย 49 อันดับ 4 ลำปางมี 44 อันดับ 5 ถึงอันดับ 7 มีเมืองกาญชัยนาทอุดรมีทีมละ 38 อันดับ 8 แพร่มี 37 อันดับ 9 ระยอง 34 อันดับ 10 เป็นทางอยุธยาเก็บไป 32 อันดับ 11 แล้วก็ 12 เป็นเชียงใหม่กับระนองมีทีมละ 30 อันดับ 13 กับ 14 เป็นนครปฐมแล้วก็เกษตรศาสตร์มีทีมละ 27 อันดับ 15 คัสตัมและกระบังมีอยู่ 22 แล้วก็โซนตกชั้นครับ อันดับ 16 ราชประชามี 20 อันดับ 17 ขอนแก่น FC มี 16 แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นราชนาวีที่มีแค่ 7 คะแนนเท่านั้นเอง และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ก็จะมีคัสตัมและกระบังเปิดบ้านเจอนครปฐม อุดรเจอราชนาวี เกษตรศาสตร์พบกับตราด แล้วก็ระนองจะเจอกับชัยนาท